ขึ้นเขาปลอมยายอ่ะ
Any of that Pluto's have been listed third and closer to view of Pluto's house and are now the last quarter of the tour. Okay, now I feel not up there anymore. I feel can do this.
Oh, before we up there that
Uh-huh.
ขึ้นเขาปลอมลงเขาปลอบยาย มาอีกไหมมาอีกไหมนิวยอร์กก็มาอีกไหม มาอีกไหมนิวยอร์กยาย
มัน จับที่จับ เย็น เย็น ต่อไปให้ขึ้นต่อไป
Show. No, no, no. <laughs> You don't long.
ตอนนี้ ตอนนี้เดินมาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณ น่าจะชั่วโมง น่าจะชั่วโมงได้แล้วเนาะ
นี่ไงน้ำใหญ่ป้าในน้ำ
อีกประมาณอีกสี่ สี่อะไรอะสี่สี่ช่องสี่อะไรที่เขากำลังจะอธิบายเราต่อเนาะอือฮึนี่ เอลฟี่ what did say one hundred fifteen already
ไม่รู้
อ่านสิ นี่ไง นี่ไง น้ำสีฟ้าเราเจอแล้ว นี่ไง นี่ไง ตื่นเต้นแล้วๆ read read
That's all you want to see?
yeah <laughs> read
ให้เอาเหรียญอะนะมาโยนแล้วก็ขอ
ขอสิ อยากได้ถูกรางวัลไม่ใช่เหรอ
อยากได้ถูกหวย
ทาสีเอาไว้สีฟ้า
You don't even see this at home.
เอาเหรียญเหรียญอยู่ไหนมา
โอ้โหเนี่ยเก็บไปหยอดได้เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย เหรียญมาโยนยายยายเก็บหยอด
จอร์จมาเล่น โยน
You have to list.
Say out loud.
No.
<laughs> I would I be doctor.
Oh, okay.
แล้วก็มีห้า
ยาย ยายอ่ะยายยายต้องอยากได้เยอะๆยายต้องเอาเยอะ
ไม่เอาห้าห้าเหรียญเอาห้าเซนต์
<laughs> เขาให้โยนโยนเหรียญนะคะ เพื่อการขอพรเนาะ
ๆมามาถ่ายวีดีโอก่อน
ณ ตอนนี้นะ ในบ่อเนี้ย ในบ่อที่เราเห็นเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ย
ตู้มัน
I think put it on.
มีอยู่
พูดไปแล้วเหรอ ไม่อธิษฐาน
ล้านกว่าดอลนะคะ
ขอให้แจ็คพอตนะ
อ่ะอย่าไปพูดสิ
<laughs>
ตรงไหน
Anywhere. But it's real.
Oh, thank you. <laughs>
ถ่ายบ้างถ่ายบ้าง
แล้วโทรศัพท์ส่งไปอย่างเงี้ย
อะไรก็
นั่นแหละลิทำ
ของดีไง
Yeah, really good luck.
เอา
พี่อยาก
ถ่ายไม่มีไฟอ่ะ ยายถ่ายนะยายถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ เห็นแต่ขาอย่างเงี้ย
ณตอนนี้นะคะ มาดามจอยจะขออธิษฐานนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความอธิษฐานของมาดามจอยจะเป็นจริงไหม ถ้าคำอธิษฐานของจอยมาดามจอยเป็นจริง
เนี่ย
มาดามจอยจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งในปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาลุ้นกัน
อ่ะถ่าย
แล้วเรามาดามจอยจะมาเฉลยว่าคำอธิษฐานของมาดามจอยคืออะไรใน
ไม่มีเลย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ปีหน้าค่ะ
ไหน มันก็ยายเห็นตัวเลขมันขึ้นอยู่อ่ะ
เร็วเละเลยนะ
อืม นั่นไงไปขาวแหงอยู่ตรงนั้นแหละ นั่นนั่นนั่นหล่นแล้วหล่นแล้ว
อืม ยานถ่ายไม่ได้วิดีโอเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
แล้วทำไมไม่เอา
ต่อกันว่า
ได้ครั้งเดียว
ปีหน้ามาดามจอยจะประสบความ มาดาถ้ามาดามจอยประสบความสำเร็จเพราะมาดามจอยขอแค่หนึ่งปีเท่านั้นถ้ามาดามจอยประสบความสำเร็จในสิ่งที่มาดามจอยขอและอธิษฐาน
นี่ก้อนหินมันสีฟ้าไม่เห็นเหรอยาย
มาดามจอยจะกลับมาใหม่ครั้งหนึ่ง
ก้อนหินมันสีฟ้า นั่นมันใส่ไฟเพื่อทำให้คนแบบว่าเห็นเนี้ยมันนับว่าก้อนหินมันสีฟ้า เราต้องมาทำตรงนี้ด้วยเปล่าอีกอันหนึ่ง
เออทำสิ
ยายเหรียญ
ตั้งยี่ห้าเซน
ตั้งยี่ <laughs> ยายจะลงไปเก็บไว้แล้วนะมีล้านหนึ่งเลยนะนั่นตรงนั้นน่ะเขาบอกล้านหนึ่งเลยนะเนี่ยบางคนโยนแบงค์พันเลยแบงค์ร้อยแบงค์พันเลยเนี่ยแม่ลงไปเก็บมา เนี่ยแบงค์เลยเขาไม่มีเหรียญเนี่ยเขาโยนแบงค์ลงไปเลย
อื้อหือเสียดาย เดี๋ยวสิก็
ยายทำด้วยเลยยายทำได้ไง ทำไม
ยายหลานใช้การขอพร ประมาณหนึ่งนาทีได้
ยายขึ้นเขาอีกแล้วเนี่ย
แล้วเขานับเสร็จแล้วเขาน่าจะเอาออกอะ
เออ
ไม่เขาเอาออกไปแล้วเปล่า
เขาไม่เอาออกเพราะ
ใช่
เหรอ
มันเป็นไอ้นี่อันที่ถามคนไงถ้าเอาออกสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นจริงไง
อ้าวแล้ว ถ้าเขาไม่เอาออกแล้วปีต่อไปเขาจะนับยังไงอะ
เขาก็เขาไม่ได้นับแบบว่านับเลยเขานับแบบเป็น estimate
นับคน นับคน
อ๋อ
คนที่มาเนี่ย
อ๋ออ้าวแล้วคนที่มาก็ไม่ได้โยนทุกคนนะเห็นไหมอะ
ก็บางคนโยนสองทีสามทีอย่างเงี้ยหรือไม่ก็โยน
โยนเผื่อให้คนข้างหน้า
แล้วก็โยนยี่ห้าเหรียญอย่างเงี้ยเขาไม่ได้นับเปอร์เซ็นต์
เขาไม่ได้เขานับไปนี่เฉยๆว่าโอ้ดูประมาณล้านหนึ่งแล้วโอเค
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ก็ส่วนมาก
อุ้ยยายเห็นปะโอ้ ของปลอม
เนี่ยแม่มาดู
คือ
เนี่ยอันนี้เห็นชัดเลย
หินแกรนิต
เนี่ยหินอ่อนหินแกรนิตเมื่อกี้ที่เราที่เขาขายเราอ่ะ เขาถึงขายเราข้างบนนี่ไงเห็นไหมอ่ะ เนี่ยที่แม่บอกว่าปูนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นหินแกรนิตที่เขาขุดมาขายเราไง เนี่ยเห็นชัดเลยอันเนี้ย อืม เข้าใจแล้วทำไมข้างบนถึงมีหินขายเรา เหมือนแกรนด์แคนยอนอะหินเนี่ย
แกงคนนั้นหินปลอม
เนี่ยพลาสติกเนี่ย
จับได้ใช่ไหม
พลาสติกมาลาด
แกรนด์แคนยอนหินปลอม
ในคนอย่างเงี้ย
เหมือนแกรนด์แคนยอนอะ เขาบอกลื่นนะ เพราะน้ำมันไหลไง
จับสิ
มันเป็นทางโค้ง ใกล้จะหมดแล้ว มันร้อยสิบเจ็ดแล้วออกแล้วเนี่ย ถังขยะวางข้างหน้าแล้ว
อืม เหมือนหอยเลย
นี่น้องเฟิร์นไม่ไม่ถ่ายหอยอ่ะ
เนี่ยเปลือกหอย มัน
สมัยก่อน
อืม
ลองจับดูดิ
ตอนนี้นะคะ คิดว่าน่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วนะคะ เพราะว่าแบบเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ใกล้น่าจะใกล้ทางออกแล้วแหละ เพราะว่ามีถังขยะ เริ่มมีทางชุ่มๆ แล้วข้างหน้าไหล เดินต่อ เหมือนกอดกันเลยนะ หินเนี่ย
แล้วตรงนี้มันเป็นไอ้นี่ ฉีดน้ำหญ้าเยอะหน่อย
เยอะแสดงตรงนี้เป็นบ้าน
มันฉี่หรือเปล่า
<laughs> ปวดฉี่ปวดฉี่เลยฉี่
ไม่ใช่ข้างบน เป็นบ้านคน
ใช่
แล้วทีนี้น้ำมันหยดลงมาเป็นน้ำ
<laughs> จริงๆแล้วเดินอ่ะเราอาจจะเดินนู่นไปถึงบ้านคนตรงนู้นแล้วเราเดินย้อนกลับมาก็ได้นะแม่ แต่เมื่อกี้กลิ่นเมื่อกี้กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ กลิ่นมันฉุนอะ จบแล้วเห็นปะมันบอกมันดีใจมาก <laughs> ณตอนนี้นะคะเราก็ถึงทางออกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาเดินชั่วโมงกว่า
You know why there's plant down here? Water.
แต่เมื่อกี้น่าจะบ้านคนหลังสุดไอไอที่สุดท้ายอะนะ
อืม
กลิ่นมันมีกลิ่น อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการพาทัวร์ ดู ดูถ้ำ เนี่ยเห็นแบบพอเขาเพิ่งซักผ้าข้างบนเนี่ย เลยปล่อยน้ำลงมา โอ้ย ข้างนอกอากาศ ถ้าเทียบแล้วข้างนอกค่อนข้างอากาศดีกว่าข้างในนะคะ นี่ไงเขาบอกว่านี่ไงคนพวกนี้ไง ลงไปเห็นปะล่ะ เมื่อปีหนึ่งแปดเจ็ดแปด เนี่ยเห็นป่ะเขาลงไปขุด เมื่อสิงหาวันที่สิบสามสิงหา ปีหนึ่งแปดเจ็ดแปด เขาอะมันอยู่อย่างนี้ไงแม่เมื่อก่อนเนี้ยเห็นไหม
อ๋อเขาก็เลยขุดลงไป
เขาขุดลงไปเนี่ยเราเรายืนอยู่บนเขาในลักษณะเห็นไหม แล้วขุดลงไป เห็นป่ะ
มันแสดงมันก็ต้องมีโพรงมีถ้ำอะไรอยู่แหละเขาถึง
เออ
มุดเข้าไปดูไป
ใช่ใช่
เอา ไปดูก็ลักษณะเขาน่ะไต่จากข้างบนลงมาข้างล่าง
เออ แต่ของเราอ่ะของเราอ่ะมันจริงๆแล้วของเราที่เมืองไทยอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละที่ไอ้นั่นเข้าไปติดอ่ะแต่มันไม่ได้เป็นทางเดินที่มาทำให้เราอย่างนี้ไงคือแบบใครจะเดินเข้าเขาเข้าป่าเข้าอะไรก็ได้
ไม่ไม่แต่ที่วัดนั่นน่ะข้างล่างเดี๋ยวนี้เขาทำเป็น
อะค่ะโอ้ยเข้าไปข้างในเสร็จออกมาแสบตาเลยเพราะเราอยู่ในที่มืดอยู่กับสองกับสองชั่วโมงอะเนาะกับไฟเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย
You want to go to Gumball Adventure?
เขาให้เล่นฟรีป่ะ
เปล่า
เอาเหรอนะไม่เล่นอ่ะนึกว่าให้เล่นฟรีด้วย
Mining Company Gem
จะให้เอาฟรีไปเล่นสักหน่อยแต่ถ้าไม่ให้เล่นฟรีไม่เอามันมีอยู่นิดเดียวเอง
Wow, this was so fun.
อือหือ
I had the greatest time of my life.
Oh my god. I totally recommend this place.
เอาค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดามจอยขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ว่าจะแวะเข้าไปซื้อของเนาะที่ร้านไทยที่ว่าแบบว่ามีขายเกือบทุกอย่างนะคะ เพราะว่าแต่เมื่อวานที่จอยเมื่อวานที่เช็คดูอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เออวอชิงตันเนาะแต่มันอยู่ติดกับสถานที่วอชิงตันที่มาดามจอยอยู่ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นั้นแปลว่าส่วนของไอ้ร้าน market อ่ะเห็นขึ้นว่าอยู่ที่ เวอร์จิเนีย นั้นเราก็ต้องขับกลับไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าเพื่อที่จะประมาณไปร้านนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเลยเนาะว่า ร้านต่อไปที่มาดามจอยจะพาไปเที่ยวไปที่ไหนกันต่อณตอนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเวลาเดินขึ้นเขาแล้วเราพูดด้วย มันจะเหนื่อยเหนื่อยขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มีความรู้สึกมันเดินขึ้นอะ <laughs> มันก็จะเหนื่อยเหนื่อยขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของมาดามจอยนะคะ แล้วกดแล้วบวกกับเออทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมาดามจอย แล้วนอกจากนี้นะคะ รวมถึงทุกท่านนะคะ ที่พูดคุยกับมาดามจอยใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย